วันนี้ขอเสนอเมนูห่อหมกอกไก่ วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ มีเคสคนไข้นะคะ สั่งคู่มือกินดีไตดีอายุยืน ไปปฏิบัติตาม แล้วผลค่าเลือดดีขึ้นค่ะ ดีใจแทนคนไข้ด้วยเลยนะคะ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณวินัยของคนไข้ ความเอาใจใส่ของคนดูแลด้วยนะคะ ทำให้สุขภาพของท่านดีขึ้น เรามาดูวัตถุดิบของห่อหมกอกไก่กันค่ะ หั่นกะหล่ำปีให้เป็นขนาดที่ต้องการค่ะ ซอยมะกรูด หั่นพริกชี้ฟ้า หั่นอกไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะได้สุกไวขึ้น ต่อมาเรามาผสมพริกแกงกันค่ะ ใส่ไข่ขาว พริกแกง ใส่มะกรูด น้ำตาล กะทิ1ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาครึ่งช้อนชา ใส่กะทิอีก1ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน พักเครื่องพริกแกงไว้ก่อนค่ะ มาทำผักกับวุ้นเส้นให้สุก โดยใส่กะทิก่อนลงผัก1ช้อนชา แล้วผัดให้สุกนะคะ พอทุกอย่างสุกแล้วก็ตักผักไว้ หลังจากนั้นเรามาทำวิธีเดิมค่ะ แต่มาทำอกไก่กันค่ะ ก็ใส่กะทิเหมือนเดิมนะคะ 1ช้อนชา แล้วก็ใส่อกไก่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้สุกแล้วก็ตักผักไว้ แล้วปิดไฟของหม้อไฟฟ้าได้เลยค่ะ เอาผักกับวุ้นเส้นที่ทำสุกแล้วมาเรียงใส่หม้อไฟฟ้า กดให้แบนๆค่ะ เอาอกไก่ลงไปผสมกับเครื่องพริกแกง คนให้เข้ากัน แล้วเอามาราดบนผักค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดเตาไฟฟ้าใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วนำอกไก่ที่เหลือมาวางเรียงให้สวยงามค่ะ โรยใบมะกรูด โรยพริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็ราดด้วยกะทิอีก1ช้อนชา หลังจากนั้นปิดฝารอจนกว่าจะสุกค่ะ พอสุกแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ห่อหมกอกไก่ ใช้เพียงหม้อไฟฟ้าค่ะ วันนี้ใช้ไข่ขาวยี่ห้อนี้นะคะ ใช้ 50 กรัม ให้โปรตีน 5 กรัม น้ำปลาที่ใช้ใช้ยี่ห้อนี้เลยค่ะ ให้โซเดียมต่ำและไม่เติมเกลือโพแทสเซียม เมนูห่อหมกนี้ใช้น้ำปลาเพียงครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คลิปนี้มารีวิวหนังสือกินดีไตดีอายุยืนค่ะ เล่มนี้มีเมนูอาหารคาวหวานรวม 136 เมนู มีถึง 200 หน้า ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่าย หนังสือพิมพ์สีสีกระดาษอาร์ตมันคมชัด ขนาดหนังสือเป็นขนาด A4 มีสารบัญแยกหมวดหมู่ชัดเจน เล่มนี้จะบอกถึงว่าไตคืออะไร ค่าต่างๆที่โรคไตต้องรู้ การคำนวณโปรตีน พลังงาน และน้ำดื่ม ผักผลไม้ที่ทานได้ทานไม่ได้ และยังสอนการอ่านฉลากข้อมูลโภชนาการอีกด้วย เมนูอาหารแต่ละเมนูบอกคุณค่าทางโภชนาการต่อ1เสิร์ฟ ทั้งพลังงาน โปรตีน และโซเดียม พิเศษด้านหลังเล่ม หากท่านต้องการดูคลิปทำอาหารในรูปแบบวิดีโอ เพียงสแกน QR Code ก็สามารถดูคลิปได้เลย เมื่ออายุมากขึ้นสุขภาพย่อมสำคัญมาก วิธีที่ง่ายที่สุดโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมาก คือการเลือกรับประทานอาหารค่ะ ข้อมูลที่โรคไตต้องรู้สรุปมาให้อยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะ